มาทุกคน ทริปนี้เราพามาตกปลากระโห้ อีกแล้ว ที่พิจิตร อีกแล้ว คือ หมาดๆเลยเมื่อกลางวันนี้เขาได้กระโห้ไทยห้าสิบเอ็ดโล จากนครสวรรค์มาพิจิตรร้อยกิโลปุ๊บ เราก็ไม่สนใจอะไรเราก็มาเลย เราเพิ่งมาถึงก็ได้หมายหัวบอกว่าดี
อันนี้ชื่ออ่างอะไรนะ
อ่าง อะไรสวนสาธารณะยางน้ำกัด อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร ปลาคือปลาที่เนี่ย ปลาใหญ่ๆเยอะมากจากจากคนที่คนพิจิตรที่ไปเจอที่หนองอ้อเล่าให้ฟัง เราก็เลยลองมาดู อยากเจอพี่โฮ เหมือนเดิมเดี๋ยวผสมเหยื่อนี่ ขนมปังกะทิ โกเจ้าพระยา หนึ่งถุงเราปั่นให้ละเอียดหน่อยนะใช้มือป่นๆเอา แล้วก็ ลำซิ่ง หนึ่งถุง อันนี้จะเป็นสูตรที่เราใช้ตกกระโห้กันนะ แล้วก็หัวเผือก เยื่อ fishing หนึ่งถุง แล้วก็นี่ สารอาหาร ไฮเกรดมิมี่ ครึ่งถุง ก็ ผสมให้เข้ากัน คือ เหยื่อเราอ่ะหัวหนึ่ง ลำหนึ่ง เพิ่มขนมปังได้อีกหนึ่งถุงนะทุกคนเพราะว่าหัวมันค่อนข้างที่จะ มีความเข้มข้น
เออไปอ่ะพริกแกงกินไหมหมด
เป็นไรเนี่ย อยู่เอ้ย
ไปมาเลยไปมา
ไปหาแล้ว
อยู่ไม่ทันได้
ปุ๋ยทับกัน เราก็โดนตีได้นะ
เดี๋ยวมาตักเสร็จให้เขาก่อน
คนไม่ยอมปล่อยลง
สวายใหญ่
สวายไง
สวาย
แม่แล้วว่า
โดนละหนึ่งเซน เอาแล้วปลาใครลอยหัวกันสองตัวเนี่ย เอาโอ้โห
โอ้โห
ครับโอ้โหเล็ก
เล็กกินโลเว้ย
เฮ้ยโกโหเล็กรอแล้วไอ้พ่อก็ได้สามโล
สี่โลห้าโลสามสี่โล
ใส่สามสามสี่โล
ว่าแล้วเหลือเจ็ดมันนี่สองเจ็ดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้เบสแต่มันกินพวกนี้กินเบสเออมันกินรับ spinning
โอ้โหกลับเข้ามาแล้ว
พูดเลย
เฮ้ยโหมาเลยว่ะ
ได้วะ
สามแล้วมั้งเนี่ย
ประมาณนั้นนะครับ
โอ้ เฝ้ากระโห้ จริงๆเลย เฝ้าอยู่สองวัน เพิ่งจะมาตัวแรก
ตัวที่สองนะคะ ของวันนี้
โอ้ยแล้ว
วุ่นวายหมดแล้วตอนนี้ ติดทุ่นเขามานะคะ ปลาไม่ยอม ไซส์เดียวกันเลย
ใช่ หลังจากที่ถมไปสองวัน เพิ่งจะมา โดนป้าแล้ว ป้ายกขึ้นมา
หนูต้องอยู่ตรงนี้มั้ง
หลิว
มันเข้าแต่ตัวไม่ใหญ่มันทำให้เข้ายากใช่ไหม
ยืน
ไม่เป็นเราเปลี่ยนเปลี่ยนกันนะ
เอ็นบาทเอ็น
เอานึกว่าวานวันปิดโลอ่ะโอ้ยมาแล้วรถ เดี๋ยวต้องรีบแล้วต้องหลบแล้วหาที่หลบแล้ว
อ๋อตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมนะคะทุกคน น่าจะประมาณห้าโล ตัวที่สอง
ตัวที่สองทุกคน กับโอ้ มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ หวังว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นสิบแล้ว
หลังจากที่เราได้ปลานะทุกคนเราก็ต้องมามัดเบ็ดใหม่ เพื่อความชัวร์ เพราะว่าทั้งตัวเบ็ดทั้งสายมันก็ช้ำกันไป ตามการใช้งาน อันนี้เบ็ดที่ผมใช้คือ ผมใช้เป็น บี พี โอ เอเกีย ซามูไรเบอร์เก้า
ปล่อยตัวเล็ก โตไปสามโลสามโล ปล่อยประมาณ โอ้ปีนี้ปล่อยปีล้านหมดเลย ปี มันโตไวปลาใหญ่กว่านี้ตัวโลมี ห้าขีดแปดขีดเหมาบ่อรวมเลยยกใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวนี้เขาเขาปิดบ่อแล้วเขาเหมาเหมารวม เหมารวม จากสามก็ต้อง ห้า ห้าแล้วเนี่ย ห้าโล ห้าโล ปลาที่เหลือแล้วก็ดูแลบ่อดีไม่ให้
ชิงก็ยาวๆหน่อยนะทุกคน
ถึงหลอกกันนี่ ไปได้กันมาโอ้โหนั่นนะปฏิเนี่ยนะอ๋อ ผมไม่ดูปฏิ ตลอด สามบึงยังดีเนี่ย สามบึงยังสามบึงยังดีเออเพราะว่ามีสามบึงกับบึงเออสามบึงกับคนว่าดีนะแต่ตลอดที่ตก ผมเคยตกที่เนี่ยมาไม่หมองตัวไหนก็มี ตลอด นั้นได้ดิ สิบหลวงปจีนเนาะ ใจ
นี่สายเอ็นที่เราใช้ในรอกนะ ที่เราใช้ยี่สิบปอนด์นะเพราะว่า มันเหมือนกับ ถ้าปลามันวิ่ง ยังไงมันลากยาวอยู่แล้วเราเลยต้องใช้ยี่สิบปอนด์จุสายเยอะๆแล้วก็เบรกยาวๆไว้ก่อน นี่ตะกอวิ่งของเรา เรียว fishing สามเซนสิบกรัมสิบห้ากรัม
อร่อยอ่ะ ห้าวันนี้ เรื่องนี้ กระดาน คือ
ร้านพี่ชัยก็มี ร้านพี่ชัยอ่ะ รู้จักไอ้
เสร็จแล้วสายหน้าของเรา
เลยศูนย์คูโบต้าไปหน่อย
ชิงก็ประมาณ หนึ่งคืบพอดี ไป เกี่ยวขนมปังนะทุกคน
จ้า ทำข้าวให้ได้นะคะ เรื่องเกิด
ไม่ต้องแน่นมากนะไอ้ที่อุดรูเนี่ย โอ้โหโดนแล้ว
เอ็นเหนียววะไอตัวนั้นผ่านหรือไง ตัวนั้นผ่านตัวนั้นผ่านตัวนั้นผ่าน ไม่ไทยเท่าไหร่พี่สวาย
สวายใหญ่
ใส่เดียวกับพ่อเลยไหม
ใช่ใช่ แทนตัวที่ขาดแทนตัวที่ขาด
สามวัน วันอาทิตย์นะครับรอบของเราจะหมดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงห้าโมงเย็นนะครับขอให้พี่พี่ พี่ๆนะครับพี่ๆที่ตกปลาอยู่ นะครับรอบเราจบแล้วนะครับตอนนี้คณะกรรมการ กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับกำลังเคลียร์พื้นที่ ยังไงขอความกรุณาทุกท่านนะครับ กรุณาทุกท่านช่วย เคลียร์พื้นที่ให้เราด้วยนะครับ ช่วยเคลียร์พื้นที่ให้เราด้วยแล้วเรามาร่วมสนุกกันอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าแปดเก้าสิบ นะครับแปดเก้าสิบ ขอบคุณพี่ๆที่มาเยือนเรานะครับขอบคุณพี่ๆที่มาเยือนเรา ครับยังไงช่วยเคลียร์พื้นที่ให้พวกเรานิดนึงนะครับ ช่วยเคลียร์พื้นที่ให้เรานิดนึงหมดรอบตกแล้วนะครับเจอกันวันที่แปดเก้าสิบครับสัปดาห์หน้า ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
มาสรุปผลงานนะคะทุกคนทริปสองวัน ก็มีกระโห้แล้วก็มีปลา สวายนะแต่จาระเม็ดอันนี้ของเขานะคะ นะเขาให้
ตั้งใจมาตกกระโห้
ได้กระโห้และอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ตัวเบ็ดแล้วก็วิ่งเอ็นนะคะ นี่ ผลงาน